รีเมคใหม่พล็อตเรื่องคุ้นแต่กลับไม่คุ้นชื่อเรื่อง เปิดลิสต์สี่ละครดังที่เปลี่ยนชื่อใหม่ทำคนดูสับสน เรตติ้งน้อยกว่าเดิม หนึ่ง สะใภ้จากเดิมชื่อสะใภ้ทอร์นาโด สะใภ้ทอร์นาโดเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายโพลีพลัสออกอากาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทางสถานีโทรทัศน์สี่กองทัพบกช่องเจ็ด แสดงโดยพอพัฒนพลและกบสุวรรณานโดยล่าสุดแฟนๆ น่าจะคุ้นๆเนื้อหาของละครสะใภ้ที่ได้แดนวรเวทประกบคู่แพตตี้ อังศุมาลินในล่าสุดที่ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นำกลับมาสร้างใหม่อีกครั้งแท้จริงก็คือสะใภ้ทอร์นาโดนั่นเองค่ะแค่เวอร์ชั่นใหม่เปลี่ยนชื่อเรื่องเท่านั้น สอง สางนางพรายจากชื่อเดิมคือแม่ย่านางละครแนวพีเรียดสยองขวัญเวอร์ชั่นนี้เป็นของทางช่องแปดแสดงโดยกอล์ฟอนุวัฒน์ประกบคู่จั๊กจั่น อคัมย์สิริรวมด้วยน้ำหวานกันนาพรที่มาสวมบทบาทเป็นแม่ย่านางโดยเรื่องนี้ผู้จัดเออิสยาสายสนั่นอดีตนางเอกแถวหน้าของช่องสามต้องการนำมาสร้างใหม่และที่เปลี่ยนชื่อจากแม่ย่านางมาเป็นสางนางพรายผู้จัดให้เหตุผลว่าแม่ย่านางเป็นคำสูงจึงไม่อยากให้กระทบโดยในเวอร์ชันก่อนเคยถูกสร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทางช่องเจ็ดแสดงโดยกิฟวรรณะประกบคู่ทรายวรรณพรซึ่งการถ่ายทำยุคก่อนจะเป็นการถ่ายทำที่ทะเลทั้งหมดแต่เวอร์ชันนี้แฟนๆคงได้ชมกันไปแล้วเป็นการถ่ายทำที่แม่น้ำแทนและที่สำคัญเวอร์ชันนี้นางเอกไม่ใช่ฝาแฝดปรับให้เป็นพี่น้องแต่เนื้อหายังคงความเดิมค่ะ สาม เงาบุญจากเดิมคือเปรในปี สองพันยี่สิบ วิกหมอชิตหยิบเอาละครเปรนำมารีเมคสร้างลางหลอดหลอนอีกครั้งแสดงโดยอ๋อมอรรคพันธ์ประทะฝีมือพิมพิมประภาเงาบุญเดิมมีเค้าโครงเรื่องมาจากละครดังในอดีตอย่างเรื่องเปรถูกสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โดยทูลฮิรันทรัพย์กับอลิสาขจรชัยกุลและเป็นที่ถามถึงมานานนมว่าอยากเห็นรีเมคเรื่องนี้ซึ่งคอละครบางคนก็ยังไม่ทราบว่าทางช่องเจ็ดนำละครที่คนดูเคยขอให้รีเมคมาสร้างแล้วเพียงแต่เปลี่ยนชื่อใช้เงาบุญปัดฝุ่นใหม่ทั้งตัวบทและชื่อเรื่องแต่เนื้อหาหลายส่วนยังคงเดิมแต่ก็มีการปรับตามยุคสมัยไปค่ะ สี่ พลายสังคีตจากเดิมคือสาบสังคีตจากนวนิยายแนวระทึกขวัญชุดเบญจมรณะเดิมทีเคยถูกถ่ายทอดไปแล้วสองเรื่องของทางช่องเจ็ดคือวังนางหงส์กับบ่วงสบายผลงานของภัคคินายโดยล่าสุดมีนวนิยายอีกหนึ่งเรื่องในชุดนี้ที่กำลังนำมาสร้างนั่นก็คือสาบสังคีตเป็นบทประพันธ์ของเจนศิลป์แฟนคลับนิยายเรื่องนี้บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่านวนิยายในดวงใจได้ถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ให้ได้ชมโดยเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นพลายสังคีตซึ่งนำทีมหลอนโดยแบงค์อาทิตย์พิมพิมประภาและหนุ่มสอนรามอย่างไรแล้วแฟนคลับต้องห้ามพลาดเชียว